กลัวการขายฟังคลิปนี้ค่ะ เท่านี้นะคะ คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่กล้าขายค่ะ คิดว่าการขายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบดูน่ารังเกียจเนอะดูแบบเฮ้ยพออ้าปากขายนี่ คนจะวิ่งหนีฉันไปหมดเลย หรือว่าคุณรู้สึกว่าฉันให้มาเยอะมาก จนมันคิดว่าการขายไปเหมือนการทรยศกับคนที่กำลังติดตามคุณอยู่ วันนี้นะคะจะมีแนวคิดหนึ่งที่จะมาฝาก นั่นก็คือ จริงๆแล้วนะคะ การที่คุณไม่ขายค่ะ มันเป็นเหมือนกับการที่คุณกำลังเพิกเฉยกับปัญหาของคน เพิกเฉยกับใครบางคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือของคุณ ถ้าหากว่าวันนี้นะคะ คุณมั่นใจในสิ่งที่คุณกำลังขาย ไม่ว่าสิ่งที่คุณกำลังขายจะเป็นสินค้าบริการ คุณจะขายคอร์สหรือขายอะไรก็แล้วแต่ ถ้าสิ่งนั้นอ่ะคุณเชื่อคุณมั่นใจว่ามันเป็นสิ่งที่ดี ว่ามันเป็นสิ่งที่จะช่วยเหลือผู้คนแก้ไขปัญหาผู้คนนะคะ ดังนั้นการที่คุณไม่ขายอ่ะมันคือการที่คุณกำลังปฏิเสธค่ะ ที่จะช่วยเหลือพวกเขาเหล่านั้น ดังนั้นนะคะ วันนี้ค่ะ ให้คุณลองเอา mindset นี้ท่องไว้ในใจค่ะว่า การไม่ขายไม่กล้าขาย กลัวการขาย มันคือการที่คุณกำลังเพิกเฉยต่อคนที่กำลังรอคอยความช่วยเหลือของคุณอยู่ค่ะ พิมพ์มาในคอมเมนต์นะคะว่า ฉันจะไม่เพิกเฉยต่อคนที่กำลังรอคอยฉันอยู่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ บ๊ายบายค่ะ